สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า พามาเบิ่งบงคุณยายปลูกแตงปลูกมังอึปลูกมังบวบพี่น้องจ้า คุณตาเพิ่นเผาอะนะ คุณตาเพิ่นเผากอไผ่ ฝนตกวังหนึ่งเนี่ยคุณยายเพิ่นก็เลยเอาอัน มักบวบ มักบวบมักอึ มาลงหลุมนี่ขึ้นละเด้อนี่พี่น้องจ้านี่ ขึ้นละมักอึ งามงาม เพราะมันเป็นขี้ดินเผาคุณตาเพิ่นเผา คุณตาเผาก็เลยงาม โหหลุมพกก็งาม หลุมนี้ก็งามมักอึ มากอึมากอึ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันนี้ นี่คุณยายเพิ่นเอามาฝัง หลุมมักอึ มันมันเป็นมันก็เป็นเลื้อยไปตามดินนี่แหละเนาะเฮาก็ตัดยอดมันขาย ตัดยอดขายอันนี้ ปลูกไว้ตัดยอดขาย ขึ้นละมักอึ หลุมมักอึ แม่นเมิดผู้ไปนำอันเลาะอันไตอันคลองไส้ไก่ เลาะคลองไส้ไก่คุณยายปลูกหมดเลย บงที่คุณตาจุดอัน กอไผ่ฮะ หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้ป่ามันก็ขึ้นแล้วมันยังขึ้นบ่หลาย เมื่อนั้นมาเก็บก็ได้กำหนึ่ง ฝนมันทิ้งสวงเนาะมันตกเทื่อเดียว มันตกอยู่อาทิตย์หนึ่งเห็ดก็ออกพี่สังก็ออก หน่อไม้ก็กำลังสิโป่งผัด ฝนผัดหยุดอ้านี่เด้เนี่ย นี่แหนงหนึ่ง หน่อไม้กำลังสิโป่งผัดไอ้ฝนผัดหยุดฝนทิ้งสวง หน่อไม้กำลังโป่งเห็ดกำลังเกิดผัด ฝนหยุดคุณยายเอามาปลูก ต้นมักอัน ต้นมักบวบยอดมักบวบกับยอดมักอึเนาะ คุณยายเอามาปลูกไว้อันตัดยอดมันขาย หน่อไม้มันก็อยากเกิดอยู่ได้มันหัน แรงโพด ฝนตกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วโอ้ยเห็ดออกว่าสัน หาบ่ทันเขาดอก เห็ดเพาะเขาจนได้กินล่ะ แม่นหมดแล้วอันนี้คุณยายฝัง กำลังสิขึ้นสองใบสามใบ กำลังสิขึ้นสองสามใบ หน่อไม้กำลังสิแตก ถ้าฝนลงมาอีกนี่เบิ่งอรดเบิ่งหูแหนงหน่อไม้สับลาบอยู่ แหนงหน่อไม้ไฟไหม้นี่ แม่นหมดได้ฮะ ที่ตั้งอยู่ฮะ แหนงหน่อไม้ โอ้ยฮ้อนแต่เช้าฮ้อนเอา เขาว่าพายุสิเข้าได้วันที่เจ็ดที่แปดฮะจักสิแม่นบ่แม่น ฮ้อนแท้ๆ ฮ้อนอหลี หาย่างเลาะป่าหน่อไม้หาย่างเลาะอัน เบิ่งคุณยายอัน มื้อน่ะย่างมาเอียนสิงตัวบักใหญ่อยู่นี่ ลอยลวบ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  เอียนสิงตัวยาวๆใหญ่ๆ มันสิบ่มีหลายดอกเอียน แล่นอย่างเร็ววูบโลดหายมิด หายมิดหายมิด เอียนสิงมันแล่นเร็ว จริงๆนึกว่ามันสิอยู่บงหามันบ่ได้อยู่เด้อมันไปกดตะดนล่ะ เอียนสิง มันแล่นอย่างรวดเร็ว โอ้เก็บหยังน้อมื้อนี้ ฮ้อนแท้ๆฮ้อนละใจยาก ฮ้อนละ อารมณ์บ่ดีอารมณ์เสียเนาะเป็นคือกันอยู่บ่ ฮ้อนละหงุดหงิดเด้ อืม ฮ้อนแล้วบ่อยากเฮ็ดหยังอยากอยู่แต่หน้าพัดลม มันสิไปหาเก็บของ มะเขืออ่อน มะเขืออ่อน สิมาตัดอัน ผักอีตู่นะผักอีตู่งามๆ ผักอีตู่งามกะดอ ฮ้อนละคันหัว เกาหยิกๆยักๆ หึ อ้าสิได้มาเก็บอันหาเก็บอัน หาเก็บมะเขือ สะพายกระสอบอันนึงแล้วก็เข้าอัน เข้าจนเข้าสวนจนเกือบครึ่งมื้อ ยังได้ออก เก็บไปแล้ว เก็บไปอันมะเขือมะถั่วมะแตงมะพี่สังเก็บใส่กระสอบ แล้วก็ไปเตรียมไปตลาด เก็บเอาซุอย่างเพื่อสิเก็บแล้วก็สองสามชั่วโมง เก็บแล้วก็ออกไปเตรียมของให้คุณยายไปตลาด เก็บถั่วพูเก็บมาหมากมะละ เก็บหลายอย่าง แล้วก็ออกไปเตรียม ถั่วพูก็หลายล่ะ ถั่วพูก็หลายสิได้มาเก็บถั่วพู ถั่วพูถั่วพู โอ้ฮ้อนอหลีดอก ฮ้อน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  นั่งก่อนฮ้อนล่ะ บรรยากาศเนาะโอ้ยฮ้อนแท้ๆเบิ่งรถสงกรานต์นี่ พากันเล่นน้ำแล้วสิไข้ได้บัดนี้ สงกรานต์บุญบ้านมันบุญบ้านมนิสาวันที่สิบสามสิบสี่พี่น้องจ๋า บุญพระเวท บุญพระเวทบุญบานจัดสุปีเนาะ และแต่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิจัดปีนี้เพิ่นจัดสิบสามสิบสี่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเลาะสวนเลาะไร่เลาะนานี่ล่ะ ไม่ได้ไปทางอื่นดอก เก็บของเก็บของกับบ่มีคนนั่นเก็บบรรยากาศถือโทรศัพท์ให้ ผ้าเลาะผ้าส้มแล้วก็ ไปหาเก็บของเก็บมะแข้งมะเขือ เก็บไปน้ำสวนนี่ล่ะ พ่อแล้วก็เอาไปคัดเอาไปอันนั้นให้คุณยายนี่สิมาเก็บมะเขือ นี่สิมาเก็บมะเขืออันนี้ได้มือเนี่ย มะเขือนี่ดกดกนี่ นี่ มะเขือดกแท้ จะมาหาเก็บมะเขือเก็บมะฮุ่งเหลือง เก็บมะบวบอันใดพ่อเอาก็เอาเก็บไปหมด ได้มือละสี่ห้าร้อยก็เอา ของในสวน เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ